พยาบาลไปไหนมาคะ
ของพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับน้องแซง
หกหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดสิบ
บ่หก เบื่อว่างอีหลีเนาะหมูเจ้าเนาะอีหยังก็เกินเกิน เดี๋ยวใส่ผักใส่อะไรก็จะ
เอ้ยเอ้ย
เออว่างห้องก็ยัง เนาะ
ข้าวเจ้ามีหุงไหม
ก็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 
อ๋อสำหรับสุกี้วันนี้นะครับ
เลี้ยงส่งทหารทหารเลี้ยงส่งวันนี้
ทหารเลี้ยงส่งนะครับทหารพราน
บอกด้วยอยู่หน่วยไหนบอกด้วยอยู่ไหนบอกด้วยบอกด้วย
นี่กระท้องอีก พิกัดไม่บอกครับผม แต่รู้แต่รู้ว่าอยู่ อาสาด้วยกันนะครับผม
มากก็
โอ้เห็นเลยเห็นเสียบว่ะ
เออมึงมาแล้ว
น้ำลายไหลว่ะเฮ้ย
เดี๋ยวกูวันหน่อย เอากุญแจไปให้ไอ้ข้าว
ตายแล้
ขอบคุณครับ
ว
ผมเปิดแล้วผมเปิดแล้ว
เปิดได้ไหมอ๋อ เอากูเมาแล้วไปไม่ได้ละ
คิดทอนเมียแล้วมาเนี่ยทหารแซงอะ
ไม่อยู่วันแวนเปิดหรอกแกนอนในรถแหละแต่ผมไปเปิดไอ้ต่อสายไฟให้แก
ข้าวมาละ
เอาแจมาเนี่ยทิ้งเลย
แตกเนี่ย
ตุ้มทิ้งเลย
เดี๋ยวผมขอตัดนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูอาหารนะครับ
ไม่ใช่กูบาดตีนกูอีกบาดอีก
ตำบะฮูกระแซบ
โอ้ยหมูกระทะคือหอมด้วย
ก็มา
เปลี่ยนแนว
แซ่บ
ข้าวมาละ
เปลี่ยนแนวหมูกระทะนะ
หมูกระทะก็หอม
มึงสิล่มเด้
อืม
มึงสิล่มเด้
ผมรออยู่พี่
หลอกเกี่ยวกู
เดี๋ยวข้าวเย็นก็กินนะ
ตู้เมียมึงสิบ่ให้มาตุ่ม
อ๋อ พี่ก็ไปพูดนะฮะ วันนี้เขาไม่ให้ทำโอพี่
มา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 ลุยลุยลุยก่อน
เขาเริ่มพรุ่งนี้
ผมก็บอกว่าเขาก็รู้
ลุยก่อน เฮ้ย
ฮะ
อ้าวประเดิมเลยครับศูนย์ห้าประเดิมแล้วครับ
เข้าก่อนให้ตัวเอง
แต่เขากินข้าว
บอกเปิดไหม
เปิด
เปิดกินก่อน
ครู่ครับรอ
ไอ้ไอ้ไม่
ตอนนี้แล้ว
ส่งให้
ยับไปอีกยับไปอีกเขายับไปอีก ยับไปอีก เข้ามาค่ะเข้ามาค่ะแอ้เข้ามาตักข้าวไหม
แป๊บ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 
แล้ว
ไอ้
แป๊บแป๊บ
ยูทูบเบอร์เขายังคายอยู่
เกรงใจยูทูบเบอร์ไม่ได้กินง่าย
เฮ้ย ศูนย์ห้า ตักดิโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว้
ย
ยังไม่สุกครับยังไม่สุก
เกียงมึงตักเอานะเกียง
รอสุกก่อนครับ รอสุกก่อนครับ
กูอะ ยกเข้าหน่อย ยกเข้ามาก่อน
แซ่บครับผม
ยังไม่มาแล้วลูก
เฮ้ย
ยังไม่ลงมา เลิกสามทุ่มครึ่งพี่ วันแรกเลย
กินก่อนครับกินก่อนครับ
ใครผมอ่ะ
อ่าโอเคครับผม แจกกล้องมาด้วยครับผม
เออ
ตามที่กล้อง
โอ้ข้าวกว่าเส้นทีดูสิ
ส่งไม่ดีส่งเกินเหตุก็ได้ เจ็บท้องแล้วเนี่ยเราต้มไก่ชูแล้ว มันขนาดนั้น
ติดลิ้นอยู่เลยเนี่ย
เผ็ดหรอ กำลังดีนี่แหละอืมกำลังดีถ้าส้มตำไม่เผ็ดมันคาวไหม สำหรับนั้นนะ
ข้าวเดียวเบิด
ทำกินตำมะฮุ่งกินหมูกระทะนี่นะครับ
ไม่เอาไม่กินแล้วครับ
ลูกชายเอาช่าง ไอ้มันมัน
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ
เออ
ไปดูข้างเราบอก มีช่างมาดูไอ้แล้วก็นอนอยู่ มดมันเข้า
เออมดไปทำรัง
ทำรัง
อาหารเหลา
มันก็ดีนะ มันบอกว่า
ใส่
มันทำให้เหรอเฮ้ยใช้ได้ว่ะ
เหรอ
อืมมันต้องเสียนะคุณเลือดแต่มันเสียไอ้ค่าไอ้ไอ้ที่ว่าไอ้อะไรนะ
เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง
มันมาดูแอร์ให้
ไม่ใช่มันทำมันจะทำล้างเองไง
เออ